Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาจะ สิบโมงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำ smoothies ก่อนไปทำงานกัน แล้วก็เครื่องปั่น ก็เบอร์รี่ ตอนนี้ถึงในเมืองแล้วนะคะ ประมาณ สิบโมงครึ่ง แต่ว่าวันนี้เราเข้างานช้า เราเข้าสิบเอ็ดครึ่งก็เลย เดี๋ยวจะเอาเสื้อผ้าอันนี้ไปไปตัดขากางเกงก่อนนะคะ ที่ทำงานเราคือมีลิฟต์ด้วยนะคะ อันนี้เป็นชั้นที่สอง เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดกันก่อน จริงๆวันนี้เรามาเร็วแต่ว่าเราจะไปเปลี่ยนชุดรอ เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วแบบว่ามันมีmarket เมื่อกี้เดินผ่านมาเราก็เลยจะไปซื้อโดนัทกัน Cause I'm early.
Butterscotch one or the chocolate one? Butterscotch, sure.
อันนี้ก็คือถึงเวลาทานข้าวแล้วนะคะ ปกติคือเรากับเพื่อนจะชอบมาทานตรงคาเฟ่ข้างๆที่ทำงาน วันนี้เอาข้าวมาเองก็คือ pack lunch มาจากบ้านจะได้ไม่ต้องเสียเงินนะคะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นโดนัทที่เราได้ซื้อมาตอนเช้าค่ะ
I can't cut.
I wanna try this one.
I cut it.
Mm.
Oh my god, like I'll eat the pandan later because I think I would like the pandan. Oh my god, good.
Mm.
Oh.
So good.
Mm. Interesting.
Good?
Mm.
Like, it's like sweet, but
Oh, it tastes like honey. Oh wait, it's honey.
yeah, it's honey. Maybe try the green. The green is cute.
You look like a first timer.
หมดเวลาเบรกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปทำงานแล้ว ร้านอาหารที่มาทานวันนี้เป็นร้านอาหารเกาหลีบวกกับอิตาเลียน เป็นร้านอาหารที่เราชอบมาก อันนี้เป็นเหมือนเมนูทาทาร์ อร่อยมาก แล้วก็ทูน่าก็คืออร่อยมากๆๆ อันนี้เป็นเหมือนแซนด์วิชเล็กๆ แล้วก็ มีเนื้ออยู่ข้างในก็อร่อยเหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็นเหมือนต็อกโบกีคาโบนาร่า คือเราเป็นคนชอบชีสมาก ก็เลยชอบเมนูนี้มาทุกครั้ง ก็คือสั่งทุกครั้งเลย อันนี้เป็นเหมือนบะหมี่เย็น แล้วก็มีเป็นหมู skewer ข้างบนก็อร่อยมากๆ แล้วก็ fresh มาก แล้วก็ อิ่มมากๆ ถึงเวลากลับบ้านนะคะ Good morning ค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วนะคะ เรากำลังจะไปทำงาน ก็วันนี้เข้างานสายเหมือนเดิมนะคะ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า ก็เลยจะมาแต่งหน้าเล่นๆ ต่อมาก็จะเป็น blush คือชอบ blush ของ Glossier มาก คือใช้แบบ หลายปีแล้วก็ยังไม่หมดเลย มาผสมกัน ต่อไป เสร็จแล้วเราก็จะใช้ ไฮไลท์ ของ อาร์ เอ็ม เอส เป็นแบบครีมครีม คือที่ใช้เพราะว่า อันนี้ได้ฟรีมา <laughs> ก็เลยเออใช้สักหน่อย เสร็จแล้ว ปกติก็คือจะใช้ อันนี้ข้างในก่อน ใช้นิดเดียวเพราะสีมันแบบว่าเข้ม เสร็จแล้วเราก็จะทาทับด้วย Dior Lip Tattoo อันนี้จะหมดแล้ว เรียบร้อยก็เสร็จแล้ว outfit วันนี้ก็ใส่เสื้อข้างใน จริงๆแล้วอันนี้เป็นเสื้อทำงานนะคะของ Prada แต่ว่าแบบมันดูทางการไปใช่ไหมก็เลยจะ pair กับกางเกงวอร์ม แล้วก็จะใส่รองเท้าผ้าใบ อาหารเช้าแบบง่ายๆนะคะ อันนี้แบบมันคือบรอกโคลีนี่ที่เราทำไว้เมื่อคืนแล้วมันเหลือแล้วก็ทำขายเพิ่มแล้วก็กลัวไม่อิ่มนะคะ เพิ่มโยเกิร์ตนี่ ถึงในเมืองแล้วนะคะ แต่ว่าแอบมาเร็วไปอีกแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะแวะซื้อเครื่องดื่มหน่อย จะแวะซื้อไอซ์ช็อกโกแลตก่อนเข้างานนะคะ Hello, um, do you guys do ice chocolate? Can I please get one ice chocolate to go, please?
Yes, yes. Of course. Thank you.
Thank you so much. ถึงที่ทำงานแล้ว เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดแล้ว แล้วเดี๋ยวอาจจะมา vlog อีกทีตอนกลางวันนะ ถึงเวลาทานข้าวแล้วนะคะ วันนี้เราพักแบบ late มาก ปกติเราจะพักแบบบ่ายโมงสองโมงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เพราะว่าเข้าสายก็เลยพักสามโมงนะคะ แต่ว่าวันนี้ทานข้าวคนเดียว ก็ pack lunch มา เป็นไก่แล้วก็ผักแล้วก็ข้าว
Oh, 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 thinking about the way we mm, just why mm, mm, oh.
ก็กลับมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปเดินเล่นแถวๆที่ทำงานมา วันนี้เราเลิกงานประมาณทุ่มหนึ่ง ก็เดี๋ยวเจอกันตอนเลิกงาน บ๊ายบาย
잠시 멈춰서 너와 내가 나누는 말 생각해. 시간은 흘러 이젠 여기까지.
ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ เหนื่อยมากเพราะว่าเราเดินกลับบ้านเฮ้ยก็จะทานข้าวเย็นแล้ว จะจบ vlog เพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวมา vlog ใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
어느새 집중돼 Lost but find out to be found. Oh, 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 thinking about the way we.